สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะไซมีเรื่องของ cushion foundation มาฝากกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นคิวของ bobbi brown นะคะ cushion foundation ของป้าบ๊อบบี้นะคะ แอบวางขายอยู่เงียบๆ ก็เป็น cushion แรกของเขาเหมือนกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งในแบรนด์ที่ปีนี้นะคะ หันมาเล่นตลาดของ cushion foundation ตลับของป้าบ๊อบบี้นะคะ ก็จะยังคงความเป็น bobbi brown มากๆเลย ก็คือเป็นตลับสีดำแล้วก็มีสกรีนเป็นโลโก้ของแบรนด์นะคะว่า bobbi brown ตัวพับจะเป็นพับแบบทั่วไปนะคะ ที่เห็นได้ตาม cushion ก็คือเป็นพัฟฟองน้ำนะคะ มีความหนานุ่ม คือเวลาขายเนี่ยเขาจะขายแยกนะคะ เป็นตัว refill แล้วก็ตัวตลับนะคะ แยกแยกกันเลย ให้เอามาใส่เองที่บ้านนะคะ ทีนี้ใส่เข้าไปแล้วแหละของทราย bobbi brown cushion ตัวนี้นะคะ ต้องพูดก่อนว่าคือทรายไม่รู้ข้อมูลเลยนะคะ ก็คือยังไม่ได้เคยอ่านว่ามันมีนวัตกรรมอะไรใหม่ หรือว่าเข้ามาอะไรยังไงนะคะ ก็คือพุ่งตัวไปเคาน์เตอร์แล้วก็ซื้อมาเลย เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาหาอ่านในเว็บไซต์เองนะคะ ซึ่งก็มีเว็บไซต์ Bobbi Brown Thailand ที่มันแบบสั่งของได้ค่ะ ก็เปิดเข้ามาดูในหน้าของ cushion เขาก็บอกว่ามีทั้งหมด 5 เฉดสีนะคะ ก็มี Extra Light ซึ่งใส่ซื้อ Extra Light มา เพราะเมื่อวานได้ลองตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเออ น่าจะใช้ได้ แล้วก็มีสี Light Light to Medium Medium แล้วก็ Medium to Dark นะคะ ทั้งหมด 5 เฉดสีให้เลือก ตัวราคาเนี่ย ตัวไอ้เคสของเขาอะค่ะ ราคาอยู่ที่ 600 บาท ส่วนตัว refill ก็คือไอ้ตัวข้างในนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,400 บาท รวมกันแล้วก็คือสิริรวมทั้งหมด 2,000 บาทนะคะ ถ้าซื้อที่ห้างเนี่ย ส่วนใหญ่ช่วงนี้มันก็จะมีโปรโมชั่นแบบลด 10%หรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็จะลดราคาลงไปอีก แต่ว่า คือตอนเปิดเข้ามาดูข้อมูลในเว็บไซต์นะคะ คือแบบ เฮ้ย ทำไมเราไม่เปิดเข้ามาดูในเว็บไซต์ก่อน เพราะว่าถ้าซื้อ cushion ผ่านทางเว็บไซต์อะค่ะ มันจะมีแบบสิทธิพิเศษถึงวันที่ 1 มีนาคมเท่านั้นนะคะ ก็คือซื้อ cushion compact อันเนี้ยทั้งเคสทั้งไส้มันนะคะ จะได้รับทันทีmini foundation brush แล้วก็ skin nourishing mask เป็นไซส์ทดลองนั่นแหละ มันรวมกันแล้วมูลค่า 1,400 บาท ซื้อห้างไม่มีอะไรแถมให้นะคะ แต่ว่าซื้อห้างมันก็ดีตรงที่ว่าเราได้ test เลยเนาะมันผิวเราแบบเออมันใช้ได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เราควรดูกันก็คือ SPF นะคะ อย่างที่ทรายเคยพูดไปแล้วใน วิดีโอของลังโคมนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยแบรนด์ยุโรปนะคะ เหมือนจะทำออกมาเอาใจคนเอเชียอย่างมาก ด้วยการเพิ่ม SPF มาเป็น SPF 50 นะคะ แล้วก็อันนี้มี PA 3บวก PA บวกบวกบวกนะคะเมื่อวานเนี่ยทรายไม่ได้ลบหน้านะ คือแบบเอาทิชชู่มาเช็ดๆแล้วก็ลองแตะแค่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ย เรารู้สึกว่า first impression นะตอนนั้นเราประทับใจ แต่ว่าด้วยความที่ทำงานอยู่ด้วยนะคะ ก็เลย ยังไม่ได้สังเกตสังกาอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแกะแล้วก็ดูไปพร้อมกันนะคะว่าอยู่บนผิวแล้วใส่จะได้รูปแบบไหนแล้วก็จะมี first impression เป็นยังไง แกะไม่ออกนะ เทนเทนเทน โอ้ ข้างในนะคะ ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นที่เคยเห็นเลย เพราะว่ามันแบบมีรูตรงกลางอะเหมือนโดนัทมีรูตรงกลาง มีรูตรงกลางแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าแคปซูลเทคโนโลยีที่จะช่วยป้องกันรองพื้นระเหยนะคะ ที่เขาเขียนอธิบายไว้ในเว็บไซต์ เดี๋ยวไซจะลองเอานิ้วกดกันละกัน <laughs> กดดูว่าแบบรองพื้นมันจะออกมาแบบไหนนะคะ อ่ะมันออกมาจากตรงกลางแบบนี้อ้อออกข้างๆก็ออกค่ะ ที่ติดกับนิ้วนะคะ ที่กดไปเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะมันมีความวาวอยู่ เยอะเลย แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ป้าบ๊อบบี้เลือกใช้พรีเซนเตอร์เป็นสาวเอเชียนะคะ ชื่อว่าคอร์เดียคิมก็เป็นเซเลบริตี้ของเกาหลีนะคะ ซึ่ง นางก็สวยจริงๆแหละนะ <laughs> แล้วก็ผิวที่อยู่ใน ad นะคะ สวยมากจริงๆ เพราะฉะนั้น พูดเยอะแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าบนผิวเป็นยังไง และนี่ก็คือผิวหน้าที่ได้จาก Bobbi Brown Cushion Compact นะคะ ถ้าให้ใส่ดูจากในกระจกของใจตอนนี้เนี่ย ก็จะบอกว่าคือค่อนข้างมีการปกปิดที่เป็น light นะคะ ก็คือปกปิดน้อย ถ้าเพื่อนๆที่ใบหน้ามีแบบว่า สิวรอยแดงจุดด่างดำต่างๆ ที่มันค่อนข้างชัดเจนก็คืออาจจะไม่ค่อยชอบตัวนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากมันค่อนข้างที่จะ บางมากจริงๆ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความ dewy ค่ะ คือถ้าเทียบกับคอเดียคิมนะคะ ที่เป็นพรีเซนเตอร์ของ cushion ตัวนี้นะคะ ก็จะบอกว่าก็เหมือนใน ad นะ เพราะว่ามองจากในกล้องค่อนข้างมีความเงาสูงเลย มีความเป็นเกาหลีนะคะ ไม่รู้ดิ เป็นไง <laughs> ไม่รู้ชอบหรือเปล่า สีของทรายที่ใช้ก็คือ Extra Light นะคะ ก็คิดว่าคนที่ผิวมันนะคะ ไม่น่าจะใช้ได้ เพราะว่าทรายเนี่ยผิวค่อนข้างแห้งนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าพอตบเข้าไปแล้วเนี่ยมันชุ่ม อันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ ว่าอันนี้คือ cushion ของ Bobbi Brown นะคะ ว่าจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้นะคะ ผิวที่ได้จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆที่ดูแล้วนะคะ ก็ลองไปเลือกไปตัดสินใจดูว่าเอ๊ะ cushion แบบไหนที่ทาออกมาเราได้ผิวแบบไหนที่เราต้องการทรายเป็นได้แค่ไกด์เล็กๆนะคะ สุดท้ายแล้วทุกคนควรไปลองด้วยตัวเองก่อนการตัดสินใจค่ะ โอเค แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอหน้าก็ยังจะมี cushion มาให้ดูกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย